เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ ยิงสดวันนี้ทีมชาติไทย แมตช์ชี้ชะตา ล่าเหรียญทองซีเกมรอบชิงชนะเลิศดวลทีมชาติอินโดนีเซีย โดยกันที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสอง ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชระอิสระศรีทโร ผู้บัญชาทีมชาติไทยศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ พบกับทางทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะฮะ โดยสนามพนมเปญเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมประเทศกัมพูชา ส่วนอีกคู่ทีมชาติเวียดนามพบกับทางทีมชาติเมียนมาในเวลา สิบหกนาฬิกา ชิงเหรียญทองแดงในเวลานี้ โดยผลงานทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มชนะสิงคโปร์ไป สามต่อหนึ่ง ชนะมาเลเซียไป สองต่อศูนย์ ชนะสปป.ลาวไป สี่ต่อหนึ่ง และก็เสมอกับเวียดนาม หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะเมียนมา สามต่อศูนย์ ส่วนทางอินโดนีเซียชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ ชนะเมียนมาไป ห้าต่อศูนย์ ชนะกัมพูชาไป สองต่อหนึ่ง และก็ชนะเวียดนามไป สามต่อสอง ในขณะนี้ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรศึกครั้งนี้ใครจะได้เหรียญทองก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ศึกซีเกมทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอินโดนีเซียก่อนเกมชี้ชะตาทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศในศึกซีเกมเดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันอินโดนีเซียจะชนะอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาแชมป์หลักคืออินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ไทยจะแข็งแกร่งแต่ทางอินโดนีเซียเองก็จะคว้าชัยชนะเหนือไทยเพื่อคว้าแชมป์นะคอมเมนต์ต่อมาเบอร์หนึ่งซีเกมต้องเป็นอินโดนีเซียเท่านั้นไทยเหมาะสมกับเหรียญเงินซีเกมในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคาดว่าอินโดนีเซียสองไทยแลนด์หนึ่งอินโดนีเซียแชมป์แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเชื่อว่าเยาวชนทีมชาติสามารถคว้าเหรียญทองมาได้หวังว่าเกมวันพรุ่งนี้ยังคงสื่อสารกันและก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจำไว้ว่าความคิดของแชมเปี้ยนนั้นจะไม่ใช่กลัวคู่ต่อสู้ว่าจะเป็นใคร คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าเราจะชนะในเกมวันพรุ่งนี้อามินคอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียจะคว้าเหรียญทองได้หรือไม่วันนี้รอลุ้นกันคอมเมนต์ต่อมาไทยคงหวังไม่ใช่น้อยในการเผชิญหน้ากับทางอินโดนีเซียที่จะเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่อินโดนีเซียแข็งแกร่งกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาสุดท้ายแล้วแชมป์จะเป็นของอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียมาครั้งนี้แกร่งกว่าทุกครั้งไทยจะได้พบของจริงเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผมมั่นใจว่าพรุ่งนี้อินโดนีเซียจะชนะด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมามาเลยครุฑหนุ่มนำเหรียญทองคำกลับบ้านในครั้งนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาหวังถึงแชมป์จริงๆนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สั่งแข้งทีมชาติไทยออกเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นนะโดยสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดส่งสามแข้งทีมชาติไทยวีรเทพป้อมพันธ์เจริญศักดิ์วงกรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกล่าสุดอุระวะเรดไดมอนด์ยอดทีมจากเจลีกซึ่งการฝึกซ้อมจะใช้เวลาครึ่งเดือนหลังจากนี้จากนั้นต้องลุ้นกันว่าใครจะเป็นนักเตะไทยบนเวทีเจลีกกันต่อไปอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้นกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โอนสัญชาติแล้วยังไงบาสหญิงทีมชาติไทยอัดเจ้าภาพกัมพูชาชุดโอนเต็มระบบส่งท้ายซีเกมย่อยยับ โดยงานนี้ได้ใจผู้ชมไปเต็มๆนะฮะสำหรับทางทีมบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยอัดเอาชนะเจ้าภาพกัมพูชาชุดโอนสัญชาติส่งท้ายซีเกมสองพันยี่สิบสามซึ่งงานนี้บาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามนัดสุดท้ายประเภท ห้าคูณห้า บาสเกตบอลหญิงซีเกมพบกับเจ้าภาพกัมพูชาสำหรับทางทีมชาติกัมพูชาชุดนี้ใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติจำนวนมากแทบไม่ต่างจากทีมบาสเกตบอลชายเลยนะแต่แตกต่างกันที่ผลงานเมื่อทีมเจ้าภาพกัมพูชาชุดโอนสัญชาติเต็มระบบนะฮะทีมชาติไทยอัดยับไปด้วยสกอร์หนึ่งร้อยแปดต่อแปดสิบเอ็ดเป็นชัยชนะของทีมบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยส่งท้ายซีเกมสองพันยี่สิบสามที่ประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ อ่าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอเชียสะเทือนโอลด์แทฟฟอร์ดนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าแข้งท็อปทีมชาติเกาหลีใต้ โดยสื่อต่างประเทศรายงานข่าวใหญ่เลยนะฮะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบรรลุข้อตกลงในการคว้าแข้งท็อปทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งสื่อต่างประเทศรายงานข่าวใหญ่โตว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้บรรลุข้อตกลงคว้าแข้งเบอร์ท็อปของเอเชียอย่างคิมมินแจปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้เข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่รอประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นโดยงานนี้สำหรับทางคิมมินแจเพิ่งจะช่วยทีมสโมสรนาโปลีคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาอิตาลีได้สำเร็จครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปีซึ่งคิมมินแจยังจารึกประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นเป็นนักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้คนแรกที่สามารถคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาอิตาลีได้อีกด้วยนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ โค้ชทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือก ตอบประเด็นร้อนหลังเจอโพสต์เดือดจากแข้งรุ่นใหญ่ โดยการนี้ทางจากก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนหลังทางนฤพลแก่นสนโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพลาดท่าพ่ายเมียนมาและก็พลาดเข้าชิงเหรียญทองซีเกมที่ประเทศกัมพูชากระทั่งธนีการแดงดาและก็กาญจนาสังเงินสองแข้งรุ่นใหญ่ทีมชาติไทยได้ออกมาโพสต์ถึง โค้ชที่ได้พูดถึงอายุผู้เล่นที่เรียกติดทีมและไม่ได้ติดทีมซีเกมรวมถึงผลงานในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้และผลงานที่ผ่านมาซึ่งนฤพลแก่นสนเฮดโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยหลังนำทีมลงสนามรอบชิงเหรียญทองถล่มเอาชนะเจ้าภาพกัมพูชาไปได้ถึง หกต่อศูนย์ โดยได้ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนั้นระบุและว่าดีใจกับเด็กๆที่ค่อนข้างผิดหวังกับที่ผ่านมาและอยากจะกลับมาทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเพราะว่าตัวเองมีศักยภาพขนาดไหนเพราะก่อนหน้านี้การเจอกับทีมที่ใกล้เคียงกันเด็กค่อนข้างจะเกร็งเราวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเรานั้นเปิดโอกาสให้กับนักเตะหน้าใหม่ได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่การที่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ซีเกมทำให้เด็กของเรานั้นได้เรียนรู้ในวิธีการนะว่าจะต้องเจอกับทีมระดับเดียวกันนั้นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถส่งผลกับเกมได้เสร็จจากเกมนี้ไปต้องไปโชว์ให้สโมสรได้เห็นเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับเอเชียในอนาคตส่วนนักเตะในลีกที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ทางทีมก็พร้อมจะให้โอกาสขึ้นสู่ทีมหากโชว์ฟอร์มได้ดีส่วนนักเตะรุ่นเก่าที่ไม่ได้ลงเล่นในทีมชุดนี้ยังมีโอกาสติดทีมชาติอยู่เสมอเพียงแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องการจะให้เวทีสำหรับการสร้างเด็กหากเป็นรายการที่ใหญ่เราจำเป็นต้องใช้นักเตะที่แข็งแกร่งและก็มีประสบการณ์มาช่วยทีมอย่างแน่นอนถ้าเราไม่รวมตอนแพ้เมียนมาถือว่าทีมเนี่ยดีขึ้นแต่ว่ายังมีรายละเอียดบางจุดที่ต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้เช่นการเสียบอลที่มักจะเสียง่ายจนเกินไปรวมถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย ดังนั้นตอนนี้เราไม่อยากจะกดดันเด็กจนเกินไปเพราะกลุ่มยังเด็กอยู่มากเลยนะกำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องประคับประคองแต่ต้องยอมรับนะว่าเราต้องปรับอีกเยอะหากจะไปถึงระดับเอเชียในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับพร้อมดวลแข้งแล้วนะธนิสนุเชื่อมั่นช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีจะทำผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้โดยทางด้านทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีเผยความพร้อมเตรียมจะลงเตะเกมอุ่นเครื่องพบทีมชาติเกาหลีใต้ชุด ยู สิบเจ็ด ปีในวันพฤหัสบดีนี้โดยทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชโมพี่ป๊อปอ่อนโมลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อจะเตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในสาย เอ ร่วมกับเยเมน มาเลเซีย และก็ทางสปป.ลาวโดยจะเตรียมลงแข่งเกมกระชับมิตรกับรายการ Friendly Exhibition Match พบกับทางโสมขาว ทีมคู่แข่งจากกลุ่ม บี ที่มีเพื่อนร่วมสายอย่างอิหร่าน อัฟกานิสถาน และก็กาตาร์หลังการฝึกซ้อมทลิสนุคุตะนาวินผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีเปิดเผยได้ว่าทีมของเราตอนนี้มีความพร้อมแล้วที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ผมเชื่อว่าเราจะสู้พวกเขาได้อย่างสนุกนะเพื่อนๆต้องการที่จะทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะมาถึง เกาหลีใต้เป็นทีมที่ดีมีความแข็งแรงและก็วินัยสูงเราต้องช่วยกันเล่นกันเป็นทีมทั้งเกมรับและก็เกมรุกถ้าทำได้ดีก็มีโอกาสจะชนะหลังจากที่ได้ไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นเรานั้นได้เรียนรู้อะไรมากมายและนำมาปรับใช้กับทีมของเราต่อไปสำหรับโปรแกรมของทางการแข่งขันทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีเตรียมพบทีมชาติเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด ปีเกมอุ่นเครื่องในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาณ สนาม บี จี Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ